หลายกันเองพี่ต้อย
เฮ้ยคือไม่เอาขึ้นรถอ่ะหัวปี
สวัสดีพี่ต้อยด้วยค่ะ
เอามากิน
เด้อ
นี่กินกับส้มตำ
เห็นซื้อกับโหจักแล้วว่าเป็นอันแฟน
อาหารการกินค่ะ
แฟนของพวก
วันนี้
คนได้
มามา
จัดหนักจัด
หลายเป็นตา
ดูแผนก
เต็ม
แซ่บเนาะ
หนึ่งบุญบุญ
อืมจัด
เกีย
ค่ะ
หนักจัดเต็ม
เตอร์ใหญ่
เอาของแฟนมากันให้ปาน
ก็มาค่ะ มากินอาหารการกินตอนเช้าเด้
มี งานคุณพี่อ๋อ
อนี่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 ส้มตำรับก้อยซอยแซ
อ่า
มีสารพัดนึก
เดี๋ยวเอากับข้าวให้น้องพวงดู
สารพัดนึกเด้อ
นอจ้ามาเด้อ
แม่อย่าเหยียบกระต่ายนะ
มาทานข้าวด้วยกันค่ะมีน้องกระต่ายด้วย
ไหน อ่ะดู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 
น้องไตหิวผัก
อันแน่ น่ารักไหม
นี่คือแฟนเพื่อนมาด้วยนะคะ
เห็นบ้านน่ารัก
รอไหมครับรอไหมครับ
แฟนเพื่อนมาด้วย
รอไม่เสร็จค่ะรอไม่เสร็จกระต่ายน่ารักกว่าดูเด็ก
ประมาณว่าดื่มน้ำ ลำไยอยู่เนาะเอาไหนละของไอ้เบิ้มอ่ะนี่เหรอ
อุ้ยลูกกูจะไปจับ
อะไรของของเขา
เอาไปเอาไป
ข้าวเจ้า
ตัง
หอม เดี๋ยวแม่
แซ่บครับแซ่บ
พระเจ้า
ไปเอามาให้มาเดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
ไปให้เขากินอย่างนั้นแหละ
เขาเรียกคำโปมไม่ใช่คำเปิม
อืม
เออโปมรู้ไหมว่าโปมน่ะเป็นยังไงคำโปมโปมอ่ะ
อืม โปมโอ้ย มาน้องพวงมากินน้ำกันจ้า อันนี้
แซ่บครับแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพื่อนมาเที่ยวหานะคะนี่ เอฟซีได้ เอฟซีกระหลงมาเบิร์ดเฮียนเลยเห็นบ่นี่นี่
F
เอ้ย
เอฟ ซี
ทอดกรอบๆครับ
เอฟซีช่องฟ้ากับช่องแดง
นี่ทอดกรอบนะ
ทอดกรอบครับยงคนส่งครับ
ไปไหนไปกัน
น่าอร่อยมากค่ะมา
อืม
นี่ไง เอฟ ซี เรา
เดี๋ยวจะลงยงคนส่ง
เพื่อน เอา บ่มีคนขันให้เราให้ให้เฮา เดี๋ยวเด้อ
แซ่บครับทอดกรอบๆครับ
เฮากับคอมเมนต์เจ้าของมาเป็น
เอ้า
เอาคอมเมนต์เจ้าของนี่บ่เป็นเพราะเด็ก
ดังปะนั่นบ่คุณ
เออคนดังเนาะ
เพิ่นน่ะเบ้อ
มาน้องพวง ตัวไปเอาจานหนูไปเอาจานมาให้พ่อนี่
มือทอคำปันนี่ <laughs> จังไดสิกินเบิดเขา
เดี๋ยวสิกินเบิร์
หน่วยใหญ่ใหญ่เอานี่ นี่ข้าวเจ้าข้าวเจ้า หน่วยทอคำปันก็กินให้เบิดเถอะแม่นบ่ตัวว่า ไม่ใช่ว่าของกิน หลายเอ้ยหน่อยเด้อนี่จังไดสิกินเบิดเฮ็ดให้หลายเกินไป
อืมอร่อยเพื่อน
เห็นว่ามาทั้งทีก็ได้
ทอดกรอบๆครับ แล้วเปิดยกคนส่งไปแล้วเปิด
โทรศัพท์ฉันก็เป็นแบบลางๆล่ะ
คือตาย
ยังบ่ทันได้ไปฮอดฟังอยู่ YouTube นี่
มีลาบพร้อมนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่าง
ก้อยครับก้อย
กินแต่ตำตำตำแกงแกงผัดผัดถอดถอด
ก้อยดิบครับก้อยดิบ
มีทุกอย่างเลยค่ะเนาะ
ดู
จัดเต็มวันนี้สระบุรี
ดูข้าวหอมมันบ่กินละลายอีกแล้ว หลานสัน
วันนี้มาหาเพื่อนเมีย แซ่บ
อืม
มาก กินโบเมิร์ดครับมาซอยกินนะครับ
<laughs>
มาซอยกินนะครับ
เออเพิ่น เพิ่นเอิญ
มีมีลาบดิบน้ำด้วยครับ
เออ
นะ
เพิ่นเอิญเพิ่นเอิญเนาะ
ไอเอาโทรศัพท์กูมาถ่ายลงเฟซมา
อืม
อัด
พี่เบิ้มเรียกกินข้าวนะคะ
ครับมีมีมีก้อยดิบครับ
อืม
นี่สุกครับ
แล้วกินให้
อืม
กินให้ดูหน่อย
ตำหุงเอา
ก้อยดิบอ่ะ
อืม
อุ้ย
ผัด
เอาช้อนสดเลยไหม
ผัดหอยดิบคือกินเนาะ
อืม อืม
ผัดก้อยดิบคือว่ากิน
กูกินหอยมึงกูไม่ได้กินหอยคนอื่น
<laughs> เนี่ยเนี่ย นี่ก็อยู่
ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่สมุทรสาคร
อันนี้อยู่สมุทรสาครน้องพวงเนาะ
พูดเพราะ
อืม เขาอยู่สมุทรสาคร เขามาเที่ยวหา
ตอนนี้ไม่ได้ไปสุพรรณมาสระบุรี หอมถ่ายรูปให้พ่อหน่อยเอาเน็ตพ่อมาเนี่ย จะทำคอนเทนต์ให้ดู
ๆอืมแล้วเขาก็ว่าอยู่นี่
ก็อยู่
บอกเขาวางแต่ ว่าหันตัวเขาวางแต่
ก็อยู่สระบุรี
โทรไปหาไผแต่เช้าโทรศัพท์ก็อยู่พูนบ้าน
โทรศัพท์แม่งนอนอยู่ในบ้านแล้วบอก
บอก ขี้อีรับไม่ให้เด้อขี้อีเอ้ยรับโทรศัพท์ไว้ให้แหน่เด้องานมา
ไอ้เงาเว้ย
อืมตังมานางโต
<laughs> งานมา
งานก็ไม่ได้รับแล้วไม่เอาโทรศัพท์มาต้องสองเครื่องเอาแต่เครื่องนี้มา
ไม่ต้อง เออของใครของมันเนาะ เฮาก็ได้โทรศัพท์ เฮาก็ได้อั่นกุญแจรถล็อกบ้าน
อืม ขอบคุณนะคะน้องพวงคืนเวลาให้น้องพวงค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชมกัน ต้อนรับเพื่อนเนาะค่ะเนาะต้อนรับเพื่อนมาจากสมุทรสาครเนาะค่ะเนาะ คืนเวลาให้น้องพวงเนาะค่ะเผื่อไปทำงานเนาะ กระหลงก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเฮงๆปังๆเด้อจ้าน้องพวงเด้อ love love รักๆเนาะค่ะเนาะ bye จ้า
ฮ้อนไหมเนาะ
ส่วนมากสระบุรี
มานั่งตักเนี่ยมันจะได้เย็น
เขาทำ สุกแล้วค่อยมาใส่
ไม่เอาไม่กินปากเป็ด
ไม่ใช่ปาก
ค่อยมาใส่
คอไม่กิน
ใส่เลือดอ๋อ อันนั้นคือหมูเนาะน้องพวงอันนั้นคือหมูที่เขาทำแบบนั้นเนาะ <laughs> ก็คือหมู โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะน้องพวง
มีหอดของเด็กของผู้ใหญ่
ลงซ้ำนี่แล้วห้องสิได้ถ่ายคลิปห้องน้ำแน่เออเอ็น
อืม อืม
อ่ะกินเลยค่ะ
เวิร์กออมหากระต่ายบ่
เพื่อนก็กินว่าเป็นตาแซบ
อืม
มะเขือเราก็มีนะน้ำพริกเราก็มี
ไหนมะเขือ
ปกติไม่เคย
น้ำเขือพูดได้ไปไฟสาย
ไหนมะเขือปอง
ปกติ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาบ่กินข้าวเช้าเด้โต
กดโตมันขึ้นแบบนี้เขาจะไปกดใส่นี่
หา
ตั้งค่าการลบ
ของเฟซเหรอ
เห็นละเห็นละ
โตจะไปขึ้นรูปโตเอาอัน
อืม
ต่อเออตลอดไป
อืมก็ไม่ตลอดตลอดตลอดไปเดี๋ยวนี้มันขึ้นเป็น
หอมกระต่ายไปไหนลูก
ตั้งการถ่าย
อยู่นี่
stream พร้อมเนี่ยตัวเดี๋ยวนี้มัน มีคนเดียวที่รับชมตัวเอ้ย
เออ
อืม
<laughs> การ
จ้ะ
แม่ดูสิ
เข้าถึงดีมาก
อืมตะลำตะลุย
อืม
อย่าจับนะมันกินอยู่
เบิร์เนี่ยคนอ่ะ
มันดึงแล้วมันจะออกมาแล้วเนี่ย
มีแต่ภาพนิ่งอ้อยต่อยเพื่อนเลยเฮาสิเฮ็ดวิธีใดอันนี้
เอาผักกาดขาวไปให้มันดิ
เนี่ยโตอันนี้มันมาดีดีเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาไอ้พวกเอาเลย
ตัวจะไปกดเด้อ
อืม
ห้ามไปกด
อืมเขาเคยไปกดแล้วรอบหนึ่งเขากดเข้าไปเบิ่งมันแม่นหยัง
ห้ามเลย มันเป็นลิงก์แบบนี้ตัวห้ามเลยเขาบอก
ตัวสอง
อืมนั่นแหละ
เฮาบ่กินเลยของมาแปลกๆแบบนี้
อืมเขาจิ้มคือความหมายเขาสิลบไง
มันต้องแช่ไว้ดิ
กิน
อ๋อเป็นนอนแล้วบัดทีนี้
อืม
เบิดบ่ล่ะลุกขึ้นต่อให้มันเบิดได้อเจ้า
นอนกินเลยเนาะ
อืม
อื
เอาอยู่บ้านเพื่อนเมียเนาะ
ม
อืมเอาหมอนมาไหมล่ะ
ไม่คนนอนไงแบบนี้แหละ
อืม
นอนแบบลูกทุ่งนอนเจียกหญ้าก็เจียกดอก
เอา ไม่งั้นกูขี้ร้ายกูไม่ได้เมียงามเด้อ เออ อยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
เว้าบ่ม่วนคักเนาะ
อันติด แกล้งให้มันขับรถเล่นเฉยๆนี่แหละ
บอกเฮาพุ่นเส้นสุพรรณอ่างทองไปพุ่น
อืม อืม
ดีนะไปถึงเชียงใหม่
โอ้ยว่าสิไปปล่อยไว้ฝางอยู่
อืมไปฝัง
ว่าสิไปเอาผัวไปบริจาคน้ำท่วมอยู่นี่มีผู้ใดรับบริจาคบ่
เอาก็ไม่มีใครเอาหรอกเพราะว่ากูไม่มีตังค์ให้เขา
อันนั้นใคร
ของข้าวหอม
<laughs> คือบักกินอ่ะเนาะ
สงสัยกินอันนั้นอิ่มแล้วมั้ง มาแม่
มันรอน้องไงรอไอ้อ้วนไง
ข้าวหอมค่ะมันกินมันจั่งซี้ล่ะโตมันก็บ่ค่อยกินข้าวคือกันไปโรงเรียนก็บ่กิน
อืม
เนี่ย
นั่นแหละทายกับ
นี่ตัวถ้าตัวถ่ายคลิปตัวต้องถ่ายคลิปของอันนั้นตัวต้อง นอน
บ่นอนเนี่ยปรับดู แล้วเวลาไปเล่นมันมันเป็นนี่แหมมันมันตีลังกา
มันเป็นจั่งใด มันคือสิตีเขาให้มันบันทึกก่อนเราค่อยเราค่อยหมุน
เตีย
เออให้มันบันทึกปุ๊บเราค่อยไปหมุน
อ๋อว่าหมายความ
ไม่ข้าวหอม บ่คันมาแล้ว
เอาอะไร
ชาร์จแบตมันไม่เข้าหรอก
โทรศัพท์ เข้าอยู่
ถ้าใช้ของเจ๊ปองมันจะไม่เข้า
มันดูดขึ้นไหม แบต
เอาคือวางซั่น
มันดูดแบตขึ้น
ไม่เข้า เราต้องสายของมัน
อืมอืม
อันนี้ไม่ใช่ชื่อตลาดนัดเด้บองไอ้
อืมอืม
ซื้อบิ๊กซีมันเด้ตัวสัตว์
ว้าย <laughs> ผู้ใดเขาสิไปซื้อตลาดนัดโทรศัพท์มือสอง
ของห้างเนาะ
เขาโทรมาตั้งสองครั้งเนี่ยแม่
นั่น
ใครอ่ะ
เบอร์นั้น
เบอร์ไหน
เบอร์นั้นแหละ
ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีค่ะบ่ ยังบ่ทันได้ฟังเหรอ
ไม่พ่อไม่หลับ
ไม่รับ
ให้ไอ้นี่ก่อนได้ไหมเนาะ
อิ่มว่ะ
อืม เราเอาแปดนาทีพอ